ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ เราเซนทุกท่านแล้วก็ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ รวมถึงคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะมา จัดทีมนะครับ เล่นชิงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรียกว่าเป็นทีม combo ระหว่าง แองเจิลโทมะนะครับ แล้วก็ เจมินี่เดฟเทลอสนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีเดฟเทลอสมาช่วยเพิ่มความเร็วให้นะครับ ผมว่าโทมะนี่ ความเร็วช้าไปหน่อยนะครับ ตีเขาไม่ค่อยทันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ เดฟเทลอสนะครับ สลับความเร็วของโทมะมาหน้าสุดเลยนะครับ ทีนี้ เราจะกดที่ไอคอนข้างบนหัวของแองเจิลโทมะนะครับผม เพื่อเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม turn ให้โทมะนะครับ จะสามารถตีได้ 3 รอบเลยนะครับผมเดี๋ยวกดนะครับ นี่ใช้พลังงานลดลงด้วยนะครับ จาก 2 ก็เหลือ 1 แล้วก็ตีได้ 3 ครั้งนะครับ พลังงานมี 5 เม็ดนะครับ บวกของโดโกไปด้วย ดังนั้นจะให้ โทมะนะครับตี 3 พลังงานนะครับ ทีนี้จะตีตัวไหนก่อน ผมมองว่า เราสามารถตี ไม่ธนาทอสก็ฮาเดสชุนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฮาเดสชุนจะเบิ้ล turn ให้คานอนนะครับ ไม่ก็กอชูล่าเดี๋ยวเขาจะตีได้หนักนะครับ ผมขอตีฮาเดสชุนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ครั้งที่ 1 ยังไม่ค่อยแรงนะครับ มีคนบอกว่าตัวนี้ skill ยังไม่ค่อยสุดนะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีตีไม่ค่อยแรงเนาะ แต่ว่า ถ้าเล่นดีๆเนี่ย passive ที่หลังจากจบ turn ของโทมาแล้วนะครับ แล้วเพื่อนใช้พลังงาน 2 เม็ดเม็ด 2 เม็ดเนี่ย มันจะตีซ้ำอะไรแบบนี้ ผมว่ามันก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็สร้างเอฟเฟกต์อ่อนแอให้ศัตรูด้วยนะครับผม นี่มาแล้วปุ๊บ ทีนี้นะครับ จะให้โดโกเพิ่ม damage ให้โทมานะครับ แล้วก็ อัศมิตานะครับ ใช้ skill นี้ใส่ ฮาเดสชุนเลย ซึบ ทีนี้ถ้าเขาใช้พลังงานอีกเม็ด2เม็ดนะครับ โทมาเราจะ ตีเพิ่มนะครับผมเห็นไหมครับ ถึงโทมาไม่ได้ตีแต่ว่าเราจะมี combo ของ skill ตีหมู่ของเดฟเทลอสช่วยตีด้วยนะครับ มีทั้งตีเดี่ยวแล้วก็ตีหมู่เลย แต่ว่า เกมอาจจะพลิกได้นะครับ ที่ว่าเราอาจจะโดนสะท้อน damage ของชิออนนะครับ โลชิออน2โลเลยนี่ มี link damage ของซากะด้วยนะครับ ทีนี้ผมขอเก็บซากะนะครับผม เล็งซากะเลย
拒絶し続けた報いに。
สำหรับทีมนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ย ถามว่าเอาแพนโดล่ามาทำไมนะครับ เพราะว่า เขาเพิ่ง awake นะครับ แล้วก็มีคนใช้เยอะเนาะเผื่อ ฝั่งตรงข้ามใช้ตัวนี้ เราก็จะได้พอมีตัวแก้ทางกันอีกทีนะครับ โอเคซากะตีไม่ค่อยแรงแล้วนะครับ แล้วก็เรามีโล่ของแพนโดล่าด้วย ถามว่า เวอร์โกอัศมิตาเอาเข้าทีมมาทำไมนะครับ คือเดี๋ยวนี้เจมินี่เดฟเทลอสนะครับตี auto ได้แบบหนักหน่วงมากติด meta เลยนะครับ แรงด้วย ก็เลยว่าเผื่อเจอทีมที่มี เดฟเทลอสนะครับผมจะได้ใช้ skill ของอัศมิตานะครับ ล็อกไม่ให้ปล่อย auto นะครับผม ทีนี้คานอนครับเขาไม่ล่องหนแล้วผมจะตีคานอนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ตีได้ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่า ไม่ได้กดเบิ้ล turn ให้แล้วนะครับ แต่ว่าจะให้โดโกเพิ่ม damage ให้ก่อนนะครับ จะให้ตีแรงๆ ฮึบ อัศมิกาขอ ใช้ใส่คานอนนะครับ จะได้รีบเก็บ ธนาทอสใช้ skill 2 เม็ดพลังงานไม่ได้นะครับ เพราะว่า ติด skill ของเวอร์โก้นะครับ มันก็จะขัดกับ skill passive ของโทมะนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเล่นเรื่อยๆ นี่ทุกคนครับ ความ OP ของ เดฟเทลอสนะครับ เดี๋ยวอัตปูรอสนะครับแฝดพี่ก็จะเข้าเดือนหน้าแล้วนะครับ ตัวป่วนเลยนะครับ ตอนนั้นดูจากเซิร์ฟจีนนะครับ เดี๋ยวให้เดฟเทลอสนะครับ สลับตำแหน่ง กับธนาทอสฝั่งเขาแล้วกันนะครับ เราจะได้มีความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ เพิ่ม turn ให้กับโทมะกดไปนะครับ
バカな子。
เราจะเสียการเคลื่อนที่ไป ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เดฟเทลอสมันก็เก็บ stack ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ จะมีช็อตเด็ดอะไรไหมนะครับ ดูของโทมะนะครับ ปึ๊บเก็บไปนะครับ ตีติด critical นะครับผม เก็บไปหนึ่งนะฮะปึ๊บปึ๊บสะท้อน damage ทีนี้เราจะขอใช้ skill ใส่ชิออนไปเลยแล้วกันนะครับ สะท้อน damage ก็สะท้อนมาเลยนะครับ ครั้งที่สอง โอเค ก็เพิ่ม damage นะครับ ก็ ใช้ skill นี้ใส่ชิออน ตีไปอีกซ้ำเรียบร้อยครับ เหลือแต่ร่างวิญญาณแล้ว ทีนี้ มาดูครับว่าชูล่าเขาจะ พลิกเกมได้ไหมนะครับ แต่ว่าสถานการณ์นะครับ 4-6 นะครับ ตอนนี้โคตรจะได้เปรียบเลยนะครับสำหรับทีมเรา ขอสลับความเร็วกับชูล่านิดนึงแล้วกัน โอเคสะท้อน damage 90,000นะครับ เกือบตายนะฮะ โอเคครับ เขากลางโล่นะฮะ เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับ
さあ、楽にしてやろうか。
เก็บเทพนะครับ ตัวนี้ ระดับ SS ก็โดนตีนะครับ สำหรับโทมะ
油断するでないぞ。
โอเคโดโก ไม่ต้องเพิ่ม damage ก็ได้แล้วนะครับ มันแรงแล้วนะครับโทมะ ผมขอกดโลโก้บนหัวนะครับ แล้วก็ ให้มันตีซ้ำหลายๆทีแล้วกันนะครับ ตีโดโกไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ยังไม่ตายนะครับตีซ้ำอีกก็ได้ โล่ชิออนหายไปแล้วนะครับ ทีนี้แหละได้เวลาปิดฉากชูล่านะครับ เดี๋ยวขอแบบ slow slow แล้วกันนะครับ ลด speed หน่อย เจ้าต้องเจอท่า ความรุ่งโรจน์แห่งสวรรค์สูงสุดนะครับ ไปครับ ลาก่อนชูล่าเอ๋ย รวมพลังไว้ที่หมัดเฮ้ย
これからだよ。
เขายังเหลือโล่อีกเหรอครับเนี่ย เกมบั๊กหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรครับ เราตีซ้ำได้อีกครับ ไม่เข้านะฮะ
プロテクション。
รอดูครั้งนี้ว่าจะเข้าไหมนะครับ โอ้โหเขายังเหลือโล่อีกเหรอครับเนี่ย
プロテクション。
ではこの私が引導を
ได้เพิ่มความเร็วสักหน่อย เกมบั๊กนะครับ ไม่มีโล่แต่ว่าตีไม่เข้านะครับผม
あなたを殺します。
นี่ครับโล่ขึ้นแล้วนะครับ ลุมไปครับ ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ลุมอย่างเดียว
首を叩き落として
ยังเหลือโล่อีกนะครับ เหนียวจริงๆนะครับตัวนี้
本気よ。
เอาละครับ ได้เวลาปิดฉากของจริงแล้วนะครับทุกคน turn นี้นะครับ เราเล่นกันมาถึง5 turn เลยนะครับ แมตช์นี้ โอ้เรียบร้อยครับ สะท้อน damage ของตัวเองกลับไปนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support นะครับผม เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ